ข้อแรกอะไรอ่ะ
Hey, check it out, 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 check it out. Yeah, I'm feeling it now. Check it out, check it out, check it out.
มาก่อน งานนี้ไหมอ๋อ
Step, step, step up in the party like my name was Mr. T. All these hating naggers ain't got Nate.
ขอเชิญคุณจุฑารัตน์เข้าห้องสัมภาษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑารัตน์ เวอร์ชาติค่ะ เรียนจบมาทางด้านบริหารธุรกิจค่ะ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมคุณคิดว่างานนี้เหมาะสมกับคุณคะ
เพราะว่าดิฉันเรียนจบทางด้านคอมมาก่อนค่ะ และอยากมีประสบการณ์จากที่นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคุณจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ
ก็ต้องรู้จักเขารู้จักเราและเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยเหลืออนุเคราะห์บางโอกาสค่ะ
แล้วคุณมีหลักการยังไงคะที่จะสามารถทำงานให้สำเร็จลงได้ด้วยดี
เราก็จะทำการมีการวางแผนและกำหนดเป้าหมายระยะเวลาในการทำงานค่ะ แล้วก็แยกแยะขีดความสามารถของแต่ละบุคคลในที่ทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นทางเราจะติดต่อคุณกลับไปอีกทีนะคะ
ค่ะ ดิฉันหวังว่าจะได้ยินข่าวดีจากคุณนะคะ
เชิญคุณอุไรวรรณเข้าห้องสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุไรวรรณภาจบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาค่ะ
ค่ะแล้วคุณเคยทำงานที่ไหนมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะดิฉันเพิ่งเรียนจบและจะมาหาประสบการณ์ในการทำงานที่นี่ค่ะ
แล้วงานในฝันของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เงินเดือนดีนะคะ สวัสดิการก็ดีอะค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวทางเราจะติดต่อคุณกลับไปอีกทีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ค่ะแต่ในใจลึกๆก็อยากได้งานนี้ค่ะ
ดิฉันมั่นใจค่ะว่าดิฉันต้องได้งานนี้แน่นอน ดิฉันมีความสามารถสูง
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก็ไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม